โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม All Star Tower Defense patch ใหม่นะครับผมซึ่ง patch นี้เนี่ยก็เป็น patch ของการปรับเปลี่ยน Star Pass นะครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละคร Benimaru นะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่สามารถหาได้จาก Trial เก้าสิบนะครับผมซึ่งต้องดูดีๆด้วยนะครับผมเพราะว่า Trial เก้าสิบเนี่ยมันมีอยู่สองอันซึ่งตัวละครนี้สามารถ อีโว จากห้าดาวเนี่ยเป็นหกดาวได้นะครับผมวัตถุดิบการ อีโว ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โดย stat คร่าวๆของตัวละครเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมเป็นธาตุมืดตีติดเผานะครับผมค่าวางอยู่ที่สี่ร้อยนะครับผม damage ในเวลที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับผมตีเจ็ดวิระยะเจ็ดสิบนะครับผมมี category ห้าตัวนะครับผมเมื่อเรานำตัวนี้ขึ้นไหลเนี่ยหรือว่านำไปเป็น leader แล้วเนี่ยตัวนี้จะ buff damage ให้กับ category ในส่วนของ Unstoppable Force นะครับผมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมี damage หรือว่าทำอะไรได้บ้างนะผมในเกมไปดูกันเลย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมจริงๆเนี่ยผมอยากจะรีวิวแอนิเมชันของตัว Benimaru นะครับผมแต่พอดีว่าแอนิเมชันมัน bug นะเดี๋ยว bug อย่างไรผมให้ดูนะครับผมแอนิเมชันแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งผมคิดว่าจริงๆอ่ะมันน่าจะปล่อยลูกไฟไปข้างหน้านะแต่มันปล่อยลูกไฟลงดินแบบนี้นะครับผม ผมคิดว่ามัน bug นะแอนิเมชันอันนี้ผมคิดว่า bug แหละเออน่าจะ bug แอนิเมชันที่สอง ผมก็มองว่ามันก็ bug อีกแหละจากปกติที่ไอ้ไฟแบบนี้มันจะไปด้านหน้าเว้ยแต่มันสะท้อนกลับไปด้านหลังแบบเนี้ยอันนี้ก็น่าจะ bug นะผมแอนิเมชันที่สาม อันนี้ไม่ bug นะผมแต่ทั้งสองอันมัน bug ไปแล้วอ่ะอันนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะรีวิวให้ดูกันแบบนี้ไปเลยนะครับผมว่าแอนิเมชันมัน bug โอเคเดี๋ยวเรามาดู stat กันดีกว่านะครับผมสำหรับตัวของ Benimaru นะฮะสำหรับค่าวางค่าแรกเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยนะผมสามารถวางได้ตัวเดียวตี ground ไม่ตีแอร์นะฮะ โดยตัวของ Benimaru เนี่ยเมื่อวางไปครั้งแรกเนี่ยจะยังไม่ตีติดเผานะผมวางครั้งแรก damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ตีเจ็ดวิระยะเจ็ดสิบนะผมอัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม damage เพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อย อัพขั้นต่อไปนะผมใช้เงินอยู่ที่ ห้าพัน นะ damage เพิ่มเป็น สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะผมระยะเพิ่มเป็น เก้าสิบ นะครับผมพร้อมกับ skill ใหม่ด้วยเนาะ ก็คืออันที่มัน bug เมื่อกี้เนี่ยไอ้ skill มันถอยหลังไปข้างหลังนะเออ อัพขั้นต่อไปนะผมใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะผม damage เพิ่มเป็น สองล้านหนึ่งหมื่น นะครับผม อัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะผม damage เพิ่มเป็น สี่ล้านแปดแสนสองหมื่น อัพขั้นต่อไปผมใช้เงินอยู่ที่ สองแสน นะผม damage เพิ่มเป็น เก้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ระยะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย นะผมพร้อมกับ skill ใหม่นะฮะไอ้ skill พ่นไฟไปข้างหน้าเมื่อกี้นะครับผม อันนี้ก็น่าจะสิ้นสุดในขั้นของการลง raid นะผมต่อไปก็น่าจะเป็นขั้นของ Infinite แล้วนะฮะ สำหรับขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ สิบเก้า ล้านนะผม damage เพิ่มเป็น หกสิบหกล้านเก้าแสนนะผมตี สิบสาม วิระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมรูปแบบการโจมตีก็เป็นโคน เอ โอ อี แบบเดิมเลยนะครับผมอันนี้ก็อัพตามแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับขั้นลง raid บวกกับ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านเก้าแสนนะผมตี เจ็ด วิระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะซึ่ง damage ประมาณนี้เนี่ยผมมองว่าเหมาะกับการที่เอาไปเก็บบอสพวกเกรด สิบเก้า wave มากเลยนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแต่ด้วยการปรับ mechanic มาใหม่ที่ทำให้ตัวที่วางได้ตัวเดียวเนี่ยมันทำ damage หารสี่นะสถานะก็ทำให้ตัวนี้นะผมติดสถานะอยู่ที่ แปด ล้านกว่าๆนะผมทุกๆ สอง วินะครับผมอ่าประมาณนี้เลยก็คือติดเผาประมาณ แปด ล้านกว่าๆนะครับผมสำหรับขั้น Infinite บวกกับ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage ก็เพิ่มเป็น สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านนะผมตี สิบสาม วิระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ผมถือว่าขั้นนี้เนี่ยก็เหมาะกับ Infinite ดีนะครับผมเพราะว่ามันติดเผา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage หลักก็จริงแต่ทุกคนลองคิดดูนะครับผมว่า damage หลักมันก็เกือบเกือบสามร้อยล้านแล้วอะแล้วมันติดเผาประมาณหกสิบกว่าล้านอะทุกคนลองคิดดูดิว่าโหดไม่โหดอะ คือตัวมันโหดมากเว้ยตัวเนี้ยผมมองว่ามันโหดมากๆเลยนะครับผม ทุกคนคิดว่ามันคุ้มค่ากับตัวของวัตถุดิบที่เราไปหามา อีโว หรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะโหดกว่านี้เออถ้าตีแอร์ผมมองว่ามันโหดเลยนะแต่มันตีพื้นผมมองว่ามันเฉยๆอะสำหรับผมนะครับผมถ้าคนอื่นเนี่ยอาจจะมองว่ามันว้าวก็ได้นะแต่ตัวผมเองเนี่ยคิดว่าเฉยๆนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของ Benimaru หากเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถบอกกันด้านล่างคลิปได้นะเกี่ยวกับตัวนี้นะครับผมว่ามันควรทำไหมหรือทำไปเนี่ยมันเสียเวลาชีวิตมากน้อยแค่ไหนนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย